และเมื่อวานที่สมุทรปราการก็ได้เริ่มต้นปฏิบัติการนี้แล้วครับ
เป็นปฏิบัติการที่เราไม่เคยเห็นก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเปิดห้องให้สสเข้าพบ
ไอ้นั้นก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะ
ไอ้นั่นก็ไม่เห็นแล้วนะมาดูนี่ก็ไม่เคยเห็นนี่คือเหตุการณ์ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงในพื้นที่ สมุทรปราการครับ
ต้องหลังจากเสร็จศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วเนี่ยเราจะเห็นยุทธการเกมลุกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วล่ะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีแนวทางมีแนวคิดว่าจะลุกเข้าไปสู่ในพรรคพลังประชารัฐด้วยเพราะมองแล้วว่าการปฏิบัติที่ผ่านมาตั้งแต่เลือกตั้งมีนา
ครับ
62 นั้นการห่างจากพรรคปล่อยให้ลุงป้อมดูแลนั้น มีจุดอ่อนให้เห็นและถ้าไม่แก้ตรงนี้วันหนึ่งจุดอ่อนนี้ก็จะกลับมาทิ่มแทงอีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วทำไมเกมของพลเอกประยุทธ์ถึงต้องทำมาดูนี่ครับ
ครับ
นี่คือตัวดัชนีชี้วัดความศรัทธาและความเชื่อมั่น ในสถานะในการบริหารจัดการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อันนี้ทางนิด้าโพลเขาสำรวจนะ ไปดูคะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่ธันวา
ครับ
63 เป็นไง 30% สูงมากนะแล้วก็มีนา
แล้วหลังจากนั้น
64 28 แต่ช่วงมิถุนา 64 ล่วง
เหลือเท่าไหร่
19.32 ให้เห็นว่าช่วง 4 เดือนพี่โอจริงๆตั้งแต่เดือน เมษาจนถึงเดือนสิงหาตกต่ำที่สุดเนี่ยสาเหตุที่คะแนนนิยมตกต่ำตอนนั้น จำนวนผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นหลักหมื่นจริงหลัก 20,000 ด้วยซ้ำไป
ครับ
วัคซีนไม่เพียงพอโอ้เรื่องวัคซีนไม่เพียงพอวัคซีนเหลื่อมล้ำมี VIP ฉีดวัคซีนเป็นปัญหามาก
ถูกต้อง
ข้อสงสัยการจัดซื้อวัคซีน
ก็
มีเงินทอนไม่มีเงินทอนถึงแม้จะผ่านศึกซักฟอกแล้วแต่ยังสงสัยอยู่
ถูก
กลุ่มผู้ชุมนุมกดดันให้ลาออกหนักนะ
หนักหน่วงอยู่
ช่วง 4-5 เดือนตั้งแต่เมษาถึงเดือนสิงหานี่หนักมากทะเลาะกับ
พรรคร่วมรัฐบาล
พรรคร่วมรัฐบาลเกิดความปั่นป่วนภายในพปชร
ความนิยมความศรัทธาความเชื่อมั่นสะท้อนไปที่กระบวนการทำงานยิ่ง work from home ยิ่งเป็นปัญหาแต่เมื่อเกิดปฏิบัติการขึ้นมานับตั้งแต่การชนะศึกซักฟอก
นี่กันยาเลยเริ่ม
วัคซีนเริ่มกระจายเข้าไปสู่แขนของประชาชน
ครับตอนนี้ทั้งหมดแหละคือทุกเข็มเลยตั้งแต่เข็ม1ยันเข็ม4เนี่ย40 ล้านโดสเข็มแรกตอนนี้27 ล้านโดสณวันนี้เลย27 ล้านโดสเพราะฉะนั้นมีแนวโน้มที่คะแนนนิยมอาจจะไต่ขึ้นเห็นยังไต่ขึ้นไต่ขึ้นและ
เห็นนะ
ประมาณเดือนตุลาน่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับและหลังจากนั้นก็น่าจะปรับโครงสร้าง พลังประชารัฐและเมื่อวานที่สมุทรปราการก็ได้เริ่มต้นปฏิบัติการ
เป็นปฏิบัติการที่เราไม่เคยเห็นก่อนหน้านี้เคยเล่าให้ฟัง ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เปิดห้องให้สสเข้าพบ
ไอ้นั้นก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะ
แต่นั่นก็ไม่เห็นแล้วนะมาดูนี่ก็ไม่เคยเห็นนี่คือเหตุการณ์ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงในพื้นที่ สมุทรปราการครับ
มีงานน้ำเรื่องน้ำท่วมดูแลงานน้ำท่วม
ถูกต้องครับไปดูพื้นที่แล้วก็ไปดูโรงพยาบาลปรากฏว่ายังไงมาดูภาพแรกก่อน ลึบ
โอ้โห พลังประชารัฐมีสสที่สมุทรปราการนี้6ท่านนะครับ
นี่
มาทั้งหมด5ท่านอีกหนึ่งท่านเนี่ยติดธุระส่วนตัวนะสำคัญ
ผมไปดูมาพี่วีบอกว่า6ท่าน
6ท่าน
คุณอัครวัฒน์อัศวเหมมาไหม
มาที่นี่ฮะมายืนอยู่ฮะนี่แหละท่านนี้
ใส่แว่นใส่แว่น
น่าจะท่านนี้ท่านนี้ครับท่านนี้
คุณยงยุทธสุวรรณบุตรมาไหม
มา
คุณพรีมภูลเจริญมาไหม
ติดธุระเรื่องสำคัญส่วนตัวครับ
ติดธุระ คุณกรุงศรีวิไลสุทินเผือก
นั่นแหละครับ หน้าตรงเลยเห็นเลยนะครับนั่น นะครับ
คุณถาปกรณ์กุลเจริญ
มา
คุณไพลินเทียนสุวรรณแถมนายกตู่ยังมาเลยครับ
นายกตู่นี่นั่นนายกตู่
นายกตู่นันทิดาแก้วบัวสายครับเป็นการบอกเราว่าอะไรครับนายกรัฐมนตรีที่มีเส้นแบ่งในการทำงานระหว่างฝ่ายบริหารกับสสกระชับอำนาจเข้ามาใกล้ชิดกันมากขึ้นดูภาพเห็นชัดเลยว่า นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ทิ้งนักการเมืองและคนในพื้นที่
แน่นอนนอกจากนั้นให้ดูภาพนี้ภาพนี้เป็นใครครับพี่โอ
พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาครับ
ช่วงหลังๆนี้รู้สึกจะเกาะติดทุกที่แล้ว
พี่กับน้องนี้ไม่เคยห่างกันเลยนะนับตั้งแต่2 สัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ที่ไหนพี่รองอนุพงษ์เผ่าจินดาจะปรากฏกายอยู่ข้างๆครับเสมือนหนึ่งประหนึ่งว่า เป็นพลังที่พร้อมจะขับเคลื่อนไปด้วยกันเราเห็นปรากฏการณ์เห็นไหมนี่
ครับ
สมุทรปราการอยู่ภายใต้ใครนะคุณเฮงก็อยู่
ถูกต้อง
มันเป็นปรากฏการณ์ที่บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำลังเล่นเกมทางการเมืองกระชับอำนาจใกล้ชิดสสเพื่อจากขี่ม้าเลียบค่าย จะขี่ม้าเข้าไปในกลางกรุงครับ
ซึ่งจะเป็นเกมลุกที่จะเข้าไปยึดพลังประชารัฐ